คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 แก้รัฐธรรมนูญเปิดช่องให้คนชั่วครองแผ่นดิน ผู้สื่อข่าวที่ทำสื่อหรืออาชีพสื่อมวลชนนั้น แต่ไหนแต่ไรมา ได้รับการเปรียบเปรยว่าทำหน้าที่เหมือนหมาเฝ้าบ้าน ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า watchdog ที่มีการเปรียบเปรยเช่นนั้นก็เพราะว่าวิชาชีพของสื่อนั้นนอกจากจะต้องทำความจริงให้ปรากฏแล้ว ยังทำหน้าที่ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใช้อำนาจรัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนหรือองค์กรใด โดยเฉพาะรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารมิให้มีการฉ้อฉลหรือใช้อำนาจไปในทางที่ผิด อันอาจส่งผลเสียหายต่อชาติบ้านเมือง เรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของสื่อโดยวิชาชีพด้วย จึงคล้ายกับสุนัขที่คอยเห่าและระแวดระวังภัยให้แก่เจ้าของบ้าน ซึ่งก็คือประชาชนผู้เสียภาษีนั่นเอง แต่ทุกวันนี้สื่อหรือผู้สื่อข่าวจะยังคงทำหน้าที่เช่นที่กล่าวนั้นมีอยู่อีกมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องปล่อยให้ประชาชนเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัย เพราะทุกวันนี้สื่อจำนวนไม่น้อย ร่ำรวยกับการทำอาชีพหมาเฝ้าบ้าน ซึ่งมีให้เห็นอยู่ดาดดื่น ประเภทเห่าไปรับเงินไป คือไม่ได้เป็นหมาที่เห่าเพื่อเตือน หรือระแวดระวังภัยให้แก่เจ้าของบ้าน แต่เห่าเพื่อทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม จนเกิดคดีฟ้องร้อง และต้องไปแก้ต่างฟอกตัวกันในศาล ยกเรื่องหมาเฝ้าบ้านขึ้นมาพูด ก็เพื่อจะเปรียบเทียบกับนักการเมือง หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เรียกกันว่าสส ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบ ยิ่งกว่าคนในอาชีพสื่อที่เป็นหมาเฝ้าบ้าน เพราะสสเป็นผู้แทนของปวงชน ในการทำหน้าที่เป็นปากเสียง และคอยพิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง อันจะส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนผู้เป็นเจ้าของบ้าน วันนี้มีเรื่องที่จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดกับการเคลื่อนไหวของสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับปราบโกงนักการเมืองที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์โดยจะมีการแก้ไขเป็นรายมาตราที่ครอบคลุมอำนาจ 3 สถาบันหลักของประเทศ ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ รวมทั้งองค์กรอิสระ ชนิดที่รื้อทิ้งทั้งหมดเพื่อให้เป็นคุณแก่นักการเมืองสีเทาทั้งหลาย การเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นความร่วมมืออย่างสอดประสาน ระหว่างรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทย กับฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน โดยพรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งตัวตีในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งหมด 6 ประเด็น ซึ่งถือว่าเป็นยาแรงที่จะปราบโกงนักการเมืองตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ประเด็นแรก แก้ไขมาตรา 98 ด้วยการแก้ไขมาตรา 98 วงเล็บ 7 ว่าด้วยการกำหนดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสซึ่งห้ามบุคคลที่ต้องโทษจำคุกโดยพ้นโทษไม่ถึง 10 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดที่ทำโดยประมาทหรือละหุโทษ ก็แก้ไขใหม่ให้รวมถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วย ประเด็นที่ 2 แก้ไขมาตรา 160 ซึ่งได้บัญญัติถึงคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีไว้หลายประการ ดังที่นายเศรษฐาทวีสินถูกเชือดมาแล้ว พรรคเพื่อไทยจะแก้ไขมาตรานี้ 3 ประเด็นด้วยกัน ประการแรก มาตรา 160 วงเล็บ 4 จากที่บัญญัติไว้ว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ก็แก้ไขเป็นไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยกำหนดให้ใช้ได้ทันทีนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขมีผลบังคับใช้ ประการที่ 2 มาตรา 160 วงเล็บ 5 จากที่บัญญัติไว้ว่าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยแก้ไขเพิ่มเติมระบุชัดลงไปว่าผู้เป็นรัฐมนตรีต้องอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีในศาลฎีกา และประการที่ 3 มาตรา 160 วงเล็บ 7 จากที่บัญญัติไว้ว่าไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดละหุโทษความผิดฐานหมิ่นประมาทแก้ไขเป็นให้นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 แทน ซึ่งก็คือหากมีข้อสงสัยว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาและกกต.สามารถส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้อีก 4 ประเด็นสำคัญที่พรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งตัวตีในการแก้ไขคือ 1. การแก้ไขกลุ่มมาตราที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมที่กำหนดเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีในมาตรา 201 มาตรา 202 มาตรา 222 มาตรา 228 มาตรา 232 มาตรา 238 และมาตรา 246 เรียกว่าโละทิ้งทั้งหมดไม่ให้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงทำอะไรนักการเมืองชั่วที่มีปมเรื่องความซื่อสัตย์และจริยธรรมได้ 2. เป็นการล้วงลูกไปถึงฝ่ายตุลาการก็คือแก้ไขมาตรา 112 ว่าด้วยมติของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยคดีต่างๆที่กำหนดให้ถือเสียงข้างมากก็แก้เป็นให้ใช้เสียง2 ใน 3 ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่และแก้ไขเรื่องคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรให้เป็นเฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นที่จะผูกพัน 3. แก้ไขมาตรา 35 ว่าด้วยอำนาจของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่เกี่ยวกับการพิจารณาคดีของสสซึ่งต้องส่งให้ศาลฎีกาในประเด็นที่มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติจากเดิมให้อำนาจศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งได้ตลอดไปโดยไม่มีกำหนดเวลาก็แก้เป็นมีมติกำหนด 5 ปีและการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งจากเดิมกำหนดไว้ 10 ปีก็ไม่ต้องมีการเพิกถอนสิทธิ์เท่ากับว่ายกเลิกไปโดยปริยายและ 4. แก้ไขหมวด 15 เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเพิ่มเป็นวรรค 2 ของมาตรา 255 กำหนดให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถทำได้จากการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 วงเล็บ 8 คือให้ออกเสียงประชามติเฉพาะการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1 บททั่วไปหมวด 2 พระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นประเด็นนี้ก็เท่ากับว่าไม่ต้องออกเสียงประชามติในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญหรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาลหรือองค์กรอิสระหรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติตามหน้าที่หรืออำนาจได้สรุปแล้วหากยาแรงจากมาตราต่างๆที่บัญญัติผูกพันกันไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนักการเมืองฉบับนี้ถูกแก้ไขได้เป็นผลสำเร็จก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนักการเมืองชั่วร้ายทั้งหลายจากสสที่เป็นยิ่งกว่าหมาเฝ้าบ้านก็กลายเป็นมคปด.รุ่งเรืองปรีชากุล